อาหารมาแล้วจ้า นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะทุกคนค่ะ อันนี้จะเป็นหมูหมักนะคะ นี่เราสั่งแค่หนึ่งนะ อันเนี้ย เห็นไหม บอกแล้วว่าให้เยอะมากเลยนะคะ อุ้ย นี่เลยทีเด็ดนี่เลยค่ะ อันนี้เป็นหมูสามชั้นนะคะ เด็ดมากๆเลย ย่างกรอบๆนะ ก็คือ the best เลยค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้ม อืม ถูกอีกแล้วจ้า มา จัดมา อืม อร่อย ร้านนี้จะเป็นร้านโปรดของเราเลยนะ เพราะว่าใกล้บ้านเรานะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับหยินในช่อง YinFinFood ค่ะ วันนี้นะคะหยินจะมาชี้เป้าร้านหมูกระทะที่อร่อยเด็ดในอุดรธานีของเรานี่เองค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านประจำของหยินเองจ้า พิกัดร้านนะคะจะอยู่ที่นี่เลยค่ะ ตรงรังสีนานะคะ อุโมงค์ค่ะทุกคนค่ะข้างกับนัดมอเตอร์เซลนี่เลยจ้า ชื่อว่าร้านปืนใหญ่หมูกระทะนะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นบุฟเฟ่ต์ท่านละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาททานได้ไม่อั้นเลยค่ะทุกคน และมีทีเด็ดอะไรนั้น เดี๋ยวตามหยินมาข้างในนะคะ จะพาไปกินให้อร่อยไปเลยจ้า อันนี้คือเมนูของทางร้านนะคะ ทางร้านนี่ก็จะมีนี่เลยจ้า อันนี้ก็สามารถติ๊กได้เลยนะคะ นี่เป็นหมูหมักสามชั้น ตับปลาดอลลี่ ปลาหมึก มีสไบนางด้วยนะ ปูอัดแล้วก็ไส้กรอก ไข่มาม่า เห็ด วุ้นเส้น ข้าวโพด ผักรวม ใครอยากได้เท่าไหร่ก็ติ๊กได้เลยจ้ะ วันนี้นะคะ แต่ร้านนี้เขาให้เยอะนะ เดี๋ยวสั่งทีละ ทีละสองก่อน เพราะว่าถ้าสั่งเยอะกว่านี้ จะเยอะมากๆเลยจะทานไม่หมดนะคะ ค่อยๆสั่งนะคะทุกคนค่ะ อันนี้สองก่อนเนาะ สอง อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่ง อันนี้หมูหมักเขาให้เยอะมากต้องสั่งหนึ่ง แล้วก็ เอาสไบนางสองละกัน ไข่ไก่สอง นี่ อ่ะ ที่บอกว่าจะหมูกระทะจะอร่อยเด็ดนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มค่ะทุกคนค่ะ ทางร้านนะคะ จะมีให้เราเลือกกินได้สองแบบค่ะ นี่เลย ก็จะเป็นน้ำจิ้มหวานแล้วก็น้ำจิ้มเปรี้ยวค่ะทุกคนค่ะ เราจะกินแบบผสมนะคะ จะเข้ากันเข้ากันค่ะ อันนี้ก็คือแบบสูตรของเราเลยนะคะ เราจะใช้ผสม แล้วเราก็จะเติม กระเทียมลงไปนิดหน่อย แล้วก็พริกค่ะ อ่า อันนี้ก็คือสูตรของเรานะ ใครจะทำตามก็ไม่ห่วงนะคะ นี่เลยจ้า เดี๋ยวขอบอกว่าที่นี่จะใช้หมูสามชั้นแบบไม่หมักนะคะ เป็นสามชั้นสดๆเลยทุกคน เอามาย่างกรอบๆ อร่อยเด็ดเลย เดี๋ยวรอของมาก่อนนะ เดี๋ยวเรามาถ่ายกันอีกทีจ้ะ อาหารมาแล้วจ้า นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะทุกคนค่ะ อันนี้จะเป็นหมูหมักนะคะ นี่เราสั่งแค่หนึ่งนะ อันเนี้ย เห็นไหม บอกแล้วว่าให้เยอะมากเลยนะคะ แต่ละจานมา อันนี้จะเป็นสไบนาง น่ากินไหมอ่ะ อุ้ย นี่เลยทีเด็ดนี่เลยค่ะ อันนี้เป็นหมูสามชั้นนะคะ เด็ดมากๆเลย ย่างกรอบๆนะ ก็คือ the best เลยค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้ม อืมอันนี้ก็คือจะเป็นชุดผักแล้ว ชุดผักข้าวโพด นี่ นี่เลยค่ะ อืม วุ้นเส้นก็มีนะจ๊ะ โห ทุกคนตอนนี้ไฟพร้อมแล้วค่ะ ไฟแรงมาก อันนี้เราใช้เป็นเตาแทเตา เตาแก๊สนะคะ จะรวดเร็วทันใจนะคะ ป๊าบลงไปเลย นี่เลยจ้า ได้ยินเสียงไฟป่ะ พี่อันได้ยินเสียงไฟไหมคะโหยแป๊บเดียวสุกแล้วอ่ะ แป๊บเดียวต้องได้กลับด้านแล้วอ่ะ เราจะทำน้ำซุปให้หวานนะคะ โดยการโอ๊ย เติมข้าวโพด เฮ้ย ข้าวโพดนี่สั่งหนึ่งเนี่ยเยอะมากเลยอ่ะ ให้เยอะมากเลย นี่ แล้วก็ต้มผักลงไปเลยจ้ะ อืม โอ้ย <laughs> หล่นหล่นหล่น สุกแล้วค่ะทุกคนจ๋า แล้วเรามาลองชิมกัน อันนี้ก็คือนี่เลย มันหมูสามชั้นกรอบๆเลยค่ะ จิ้มน้ำจิ้มลงไปเลย อืม อร่อย อร่อยจริงอยากให้มาลองนะคะทุกคนค่ะ ชื่อว่าร้านปืนใหญ่หมูกระทะบุฟเฟ่ต์นะคะ คนละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองจ้ะ พิกัดนะคะ อยู่ข้างบริษัทนัดเลยจ้า ขายมอเตอร์ไซค์นะคะ ทางลงอุโมงค์ค่ะทุกคนค่ะ รังสีนาค่ะ เราขอขอตัวไปกินต่อ สุกอีกแล้วจ้า มา จัดมา อืม อร่อย ร้านนี้จะเป็นร้านโปรดของเราเลยนะ เพราะว่าใกล้บ้านเรานะคะ แล้วก็เป็นร้านเพื่อนเราด้วย <laughs> เราไม่ได้มานานแล้วนะ นี่เลย อันนี้เป็นหมูหมักนะคะ หมูหมักนุ่มๆ อันนี้ก็คือถ้าเอาไปต้มอ่ะ ก็อร่อยอีกแบบนึงนะ มันจะนุ่มนะคะ ถ้าย่างก็อร่อยอีก อร่อยเหมือนกัน สามชั้นคือสุกเร็วมากอะ ไฟเราแบบว่าร้อนแรงมาก อืม แต่เมื่อก่อนเป็นเตาถ่านก็อร่อยนะ เขาบอกว่าย่างเตาถ่านมันก็จะหอมดีนะคะ ชิมน้ำซุปดูก่อนนะคะว่านัวไหม <laughs> อันนี้เราเราใช้ข้าวโพดในการต้ม มันจะทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยหวานไปอีกแบบหนึ่ง อุ้ยหอมอ่ะ หอมข้าวโพดเลยนะ อืม หวานอร่อย อร่อยถูกใจมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ที่ร้านนี้นะคะ จะเปิดทุกวันเลยจ้ะทุกคน เปิดทุกวันเริ่มตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปจนถึงห้าทุ่มเลยนะคะ สามารถมากินได้นะคะ เลิกงานเนาะ อร่อยอ่ะ สามชั้นกรอบๆก็คือแบบ กินกับผัก ผักจิ้มน้ำจิ้มอร่อยมาก ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นนะคะทุกคน นี่บรรยากาศในร้านนะคะ หกโมงเย็นก็คือคนเริ่มเยอะแล้วค่ะ เกือบเต็มแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องต้องรีบมานะ ถ้าเกิดว่าประมาณแบบ สองสามทุ่มอย่างเงี้ย โต๊ะอาจจะเต็มได้นะคะ อืม โค้กกินกับอะไรก็อร่อยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลย สปอนเซอร์เข้าได้นะจ๊ะ <laughs> นี่เลยจ้ะ หมูกระทะต้องกินกับโค้กนะ จะได้ซาบซ่านะคะ เข้าได้นะจ๊ะ โฆษณา <laughs> ตอนนี้เริ่มแบบครึ่งทางแล้วนะคะ หมูสามชั้นของเราก็จะหมดละ น่าจะมีก๊อกสองแน่ๆ อืม อร่อย สามชั้นกับน้ำจิ้มทางร้านอ่ะ เข้ากันมากเลย สั่งแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวน้องเขาจะเอามาเสิร์ฟที่โต๊ะ อืม ข้าวโพด ข้าวโพดหวานมาก อืม ไม่แล้ว อืม โอ้ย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  ใครดูคลิปของเราแล้วอยากกินหมูกระทะจัดเลยนะจ๊ะ <laughs> จัดหมูกระทะตามเลย อุ้ยอันนี้เป็นไข่ ดูสิ อันนี้คือหนึ่งช็อต อันนี้หนึ่งช็อตนะคะ เราก็สั่งผักเพิ่ม เออ ลืม ลืมกินวุ้นเส้น อิ่มแล้วจ้า หมดแล้วค่ะ นี่เลย แต่วันนี้เรากินน้อยนะ <laughs> ใช่ไหม ปกติเราคือเราจะกินเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้อิ่มเร็วนะ นี่เลย เตาก็ดับสนิทแล้วจ้ะ อร่อยมากๆเลย ฝากร้านด้วยนะคะ ชื่อว่าร้านปืนใหญ่หมูกระทะนะคะ อยู่รังสีนานะคะ ทุกคนค่ะ อยู่แถวแถวอุโมงค์นะคะ นี่เลย ตรงสะพานลอยเลยจ้า มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ